และไปพบกันที่คนแรกครับ เกตวลีพบดีรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2023 และ Miss Sora International 2023
และคนต่อไปค่ะ ไปพบกับเธอเลยไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุลรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023 ค่ะ
และคนต่อมาครับ มีนารินาฉัตรอมรชัย รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023
ต่อไปพบกับเจ้าจิ๋วของเราค่ะ สแน็คอัชรีศรีสุขรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2023 ค่ะ
และต่อไปครับไปพบกับเชียร์ทวีพานิชพันธ์ครับ รองอันดับ 1 Miss Grand Thailand 2023 และ Miss Thailand Tourism 2023
และมาพบกับคนสุดท้ายของเราค่ะ อุ้มทวีพร พริ้งจำรัด Miss Grand Thailand 2023 and Fifth Runner Miss Grand International 2023
เอาละครับทุกท่านครับและนี่เลยครับคือทีม Miss Grand Thailand 2023 ในค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเธอสักเล็กน้อยกันดีกว่าครับน้องเอิญครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกับทางฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าไผ่หลิวเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาภูเก็ตครับ
ก็เอาจริงๆเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่ได้มาที่ภูเก็ตแต่ว่ายังไม่เคยได้เห็นทะเลที่ภูเก็ตเลย แต่ว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ขอบคุณPD นะคะ ที่แบบว่าให้เกียรติเนาะเชิญพวกเรามาในวันนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในวันนี้เนาะแล้วก็มีพี่ๆด้วยนะคะ ก็อยากให้ทำเต็มที่ค่ะ
มาต่อกันที่ทางนี้กันบ้าง น้องเกดของเราวันนี้มาพร้อมกับมงใหม่เลย เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อย่างแรกก็คือหนูได้ทานอาหารที่ภูเก็ต บอกเลยว่า number one ก็คือตู้กับข้าวค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็ทะเลที่นี่สวยมากนะคะ ชาวภูเก็ตน้ำใจงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่สแน็คกันบ้างครับสแน็คครับชื่นชอบอะไรในจังหวัดภูเก็ตบ้างไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารการกินแหล่งท่องเที่ยวหรือว่านะครับ คนภูเก็ต
เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการมาภูเก็ตก็เป็นครั้งที่สองเหมือนกัน ถ้าถามว่า ภูมิใจหรือแบบชื่นชอบอะไรก็น่าจะเป็นอาหารที่นี่ค่ะ ก็คือมาที่นี่พี่กบพี่คิมก็คือดูแลดีมาก พากินตั้งแต่แบบครั้งที่มาครั้งที่แล้วก็คือกลับไปก็คือ แน่นเลยนะคะ ก็คือบอกเลยว่าตู้กับข้าวก็คืออร่อยมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พี่ๆทุกคนหรือคนที่ภูเก็ตนะคะ ก็คือน่ารักมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอเอ๋วนะคะ ร้านแบบร้านของหวานที่นี่ก็คืออร่อยมากๆนี่พี่เทียน่าจะกินบ่อยว่า <laughs> ค่ะ
มาต่อกันที่มีนากันบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม แฟนคลับอยู่ไหน ถามความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าว่ามาภูเก็ตรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว
น่าจะครั้งที่สองค่ะสองหรือสามก็คือทุกครั้งที่มาภูเก็ตก็คือจะประทับใจตลอด เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยพี่คิมพี่กบก็ดูแลดีมาก ครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าครั้งนี้ยังไม่ได้ไปกินร้านเทียนเทียนเลยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปกินค่ะ เพราะว่าขนมหวานเขาอร่อยมาก
ใช่แล้วนะครับมีนาต้องไปลองนะครับพรุ่งนี้มีเวลาไปลองได้ที่ร้านเทียนเทียนไปต่อกันที่น้องเชียร์กันบ้าง น้องเชียร์ครับเป็นยังไงบ้างครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะอำลาตำแหน่งในฐานะ Miss Grand Phuket 2023 นะครับ
ใจหายมาก อะ คือแบบ นึกว่าจะครบ1 ปีอะพี่แชมป์ แต่มันแค่9 เดือนเองอะแต่เอง อำลาแล้ว ขออำลาอีกรอบได้ไหมอะให้มันครบ12 เดือน แต่ก็ การกลับมาครั้งนี้อยู่บนเวทีนี้มันรู้สึกว่าแบบ feeling มันกลับมาเหมือนเดิมแบบเหมือนเรามาประกวดอีกรอบนึง แล้วก็แบบดีใจมากเลย happy ที่ได้เจอพี่ๆทุกคน สปอนเซอร์ทุกคน พี่คิม พี่กบ แล้วมันแบบ มันทำให้เรา happy ได้เจอกรรมการต่างๆเนี่ยคือก็แบบมีความสุขมากเลย ใช่ค่ะ เตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับ Miss Tourism International นะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ happy มาก ๆ อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้เทียด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยจ้า อำลาปุ๊บไปปั๊บจ้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันนะคะ ตัวแทนไทยแลนด์ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะควีนอุ้มโยนหน่อย
รอเขาถามก่อน
ถามอะไร
ไม่
ถามควีนอุ้มแล้วกันว่าประทับใจอะไรในภูเก็ตบ้าง เห็นว่ามาหลายรอบแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมาเหมือนบ้านหลังที่สองเลย มาบ่อยมาก มาตั้งแต่ 2017 แล้ว แล้วรู้สึกว่าคือเป็นคนชอบอาหารรสจัดอยู่แล้ว ชอบอาหารใต้ คือถ้าเป็นอาหารใต้เนี่ยคือชอบทุกอย่างเลย แล้วก็ มาวันนี้เนี่ย วันนี้ก็คือได้ไปกินร้านตู้กับข้าวอีก โอ้โห จัดเต็มมาก นั่งกับน้องเกดคืออุ้มโซยคนเดียวหมดแทบเกลี้ยงโต๊ะเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือชอบชาวภูเก็ตฮะ ขอให้บอกชอบ อะไรแปลกๆอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราอย่างเป็นอย่างดีเลย ไม่ใช่แค่ทีม Miss Grand Thailand 2023 แต่รวมไปถึงทีม Miss Grand International 2023 ด้วยขอบคุณจากใจค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Miss Grand Thailand 2023 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงนะคะพี่แชมป์
อ๋อไม่ครับอันนี้เลยครับคือความน่ารักของน้องๆนะครับ มาภูเก็ตกี่ครั้งก็ประทับใจทุกทีและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทีม Miss Grand Thailand 2023 ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับน้องเกดไผ่หลิวมีนาสแน็คเชียร์และอุ้มด้วยนะครับ ขอบคุณทั้ง 6 คนด้วยนะครับ